เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราเย็บตะเข็บเสร็จเรียบร้อย เรานำผ้าไปโค้งริมให้เรียบร้อยแล้วเราจะมารีดแบตะเข็บกันนะคะเพื่อนๆ ก่อนเราจะนำไปโค้งเราก็ดูด้วยนะคะ ผ้าถุงของเราเป็นลายขวางนะคะเพื่อนๆ ลายของเราก็ต้องตรงนะคะ ลายก็ต้องตรงนะคะถึงจะสวย พอเรารีดแบตะเข็บเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปใส่ซิปนะคะเพื่อนๆ ผ้าถุงสำเร็จตัวนี้เป็นซิปข้างนะคะ เป็นซิปข้าง เราจะใส่ซิปข้างค่ะเพื่อนๆ รีดแบตะเข็บ เป็นขั้นตอนของการทำผ้าถุงสำเร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องดูลายให้สวยด้วยนะคะผ้าถุงสำเร็จเพราะว่าผ้าถุงสำเร็จของเราเป็นลายขวาง ถ้าลายขวางอย่างนี้จะสังเกตได้ง่ายนะคะเพื่อนๆ ถ้าลายตรงถึงจะสวยนะคะ โอเคนะคะรีดเบตะเข็บเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ